นะครับ รอซื้อผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดขาย feel แบบว่า feel พิมพ์ลิพาย <laughs> ตอนนี้กำลังติดต่ออยู่หรือว่าชาวบ้านใครแบบว่า มีห้างหมดแดงมีเลี้ยงไว้เลยเตรียมตัวแย่มาให้ผมขายโลด นะครับ จำได้นะคนจำได้เยอะเลยก็คือ วันที่สิบห้า เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง ถึงสองทุ่ม เวลาโดยประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
หวยออกสิบเจ็ด
เออสิบห้าบ่แม่นสิบห้าวันที่สิบหก วันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด
วันครูพอดี
นะครับ
วันครูพอดี
วันครูพอดีวันครูวันครูกาซีไล่สดหนาปูวาสุกีบรรยากาศนั้นกำลังจะกลับมาเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เดี๋ยวผมจะขออนุญาตคิดคำสอยถา นะครับจำได้เสมอ อาจารย์อย่าลืมพูดอายุคุณอู่นะได้ครับ ผมดูดวงอู่นะทุกคนอู่ก็ดูดวงให้ผมผมก็ดูดวงให้อู่ผมดูดวงอู่ว่าอู่จะดัง ดังเรื่องอะไร
ดูกันไป
ดูกันไป บ่ดังเรื่องเป็นพ่อพาม กระดังเรื่องเบิ่งดวงทุกคน ทุกคนเชื่อป่ะเมื่อวานเนี้ยอู่ดูดวงได้ค่าครูคนเดียวนะ แปดพัน กว่าบาท แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่าครูไปสร้างท้าวเวสอนุโมทนาบุญด้วยกัน
สาธุ
สาธุ เบิ่งดวง ค่าครู แปดพัน บาทก็คือไม่ได้กำหนดค่าครูนะครับเขา เขาโอนมาแบบ เพิ่นโอนมา ตกใจเหมือนกันโหทำไมเยอะจังเลย
ดูกี่ชั่วโมง
ดูสามชั่วโมง
ดูนานมากคือแบบ
เบิ่งดวงสามชั่วโมง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทแต่ว่า
ก็ไปส่ง
ผมก็ไม่อยากผมก็ไม่อยากพูดว่าแบบแม่นมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากพูดเพราะว่า มันก็เหมือนกับการยกยอตัวเองแต่ว่าเอาเป็นว่า คนคนหนึ่งดูดวงสามชั่วโมงได้อะทุกคน มันเออดีดีเลิศเลิศเลิศผมนี่ตกใจเลยโอ้ดีจังเลยได้อย่างน้อยก็ได้ค่ารถดินท้าวเวสตั้งหลายคันได้รถรถดินท้าวเวสแบบ
จะพูดเลยเหรอ
สามสามประมาณสามสิบรถอยู่ไหนพี่น้อง
เหรอ
ค่าเบิ่งดวงแปดพันบาทอะนะ ได้เกือบสามสิบรถอยู่ดิ สิบ สิบ สิบคัน
เอาเปิดเอาเขา
ยี่สิบสามสิบสามสิบกว่าคันสี่สิบคันนะครับ ก็
รูด
ทุกคน มัน ดูช่องทางไหนคะจริงๆดูดวงกับอู่ที่เขาดูเมื่อวานเขาไม่ได้ดูออนไลน์ เขาดูแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ นัดดูตัวต่อตัว
บางคนปู่ก็จัดมาให้
เออบางคนปู่ก็จัดมาให้มาจาก
มาจากพัทยา
มาจากพัทยานะครับมาจากพัทยาแล้วผมก็อยู่จังหวัดอุดรแล้วเขาก็มารออยู่หน้าปู่แล้วเขาผมกับอู่ก็อยู่อุดรใช่ไหมเขาก็มารออยู่หน้าปู่แล้วผมก็บอกว่าน่าจะถึงดึกเลยนะน่าจะประมาณห้าทุ่มเขาก็รอเขาบอกว่าห้าทุ่มก็จะรอค่ะวสันผมก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ต้องรอครับเจอกันวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงผมว่าอย่างซี่ล่ะ อู่ก็ไปดูให้เขา นะครับ
ก็ใครคาถากัน
ดูนานไหม
ดูสองคนด้วยนะ
อืมดูสองคน
สองคนละชั่วโมง
คนละชั่วโมง ดูสองคนคนละชั่วโมงนะครับเพื่อนกับคือค่าครูตามกำลังศรัทธาเลยอยากโอนก็ได้ไม่อยากโอนก็ได้ โอนก่อนก็ได้โอนหลังก็ได้ นะครับ
เพราะว่าไม่ได้เอาเข้า
เพราะว่า
เราไม่ได้เอามาใช้ไง
เงินไม่ได้เอามาใช้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของการดูดวงก็คือเอาไปสร้างปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอนเข้าบัญชีวัดบ้านโคกล้อน้อยวนารามร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นการทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลย เพิ่นก็เลยได้เบิ่งพี่น้อง ก็เขาก็ไม่ได้นั่นเนาะ เขาก็ ดูโอ้เขาก็ เบิ่งคักเบิ่งแหน่พี่น้อง ทำไมไม่เห็นแชทขึ้นคะอาจารย์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันก็แจ้งเตือนบางทีมันก็ไม่แจ้งเตือนอ่ะเดี๋ยวบอกอายุอู่ก่อน คุณอายุเท่าไหร่
สองห้าสามห้า
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุสามสิบเอ็ดปี
สามสิบสอง
เอาเหรอ อ๋อเอออายุสามสิบสอง อายุเดี๋ยวเขียนก่อน นอนตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวผมจะนอน
จะนอนตรงนี้เหรอ
ใช่
เออเออนอนตรงนี้แหละ มันแข็งไหม มันนุ่มเหมือนอยู่บ้านไหม
เออ
มันดีไหม ไม่ดีหรอ
ได้อยู่แหละ
ได้อยู่ไหม
แหละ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 
เออ
ดูทีวี
เอ้ย อายุสามสิบสองพศพศ
ลุงเอากล่องใส่ปาก
<laughs>
เอาไปเล่น
พศสามสิบห้าใช่ไหม สองห้าสามห้า
หนึ่งเก้าเก้าสองสองห้าสาม
เนี่ย อายุสามสิบสองปีพศ สองห้าสามห้า นะครับ ขอเลขท้ายบัตรประชาชน ผมจำได้นะ เลขท้ายบัตรประชาชน แปดสี่เนาะ เก้าแปดสี่
แล้วแต่คนมักไง
เลขท้ายบัตรประชาชนเก้าแปดสี่ น่าจะรับดูไลน์ทางไลน์ส่วนตัวแบบวิดีโอคอลกันน่าจะสะดวกกว่าสำหรับคนอยู่ไกล คือ อยากดูไหมล่ะ
คือจริงๆแล้วมันถ้าจะดูจริงจังมันต้อง
อืม
เข้าใจไหม เพราะเขาไม่ได้เรียน
ก็วิดีโอคอลไง ก็วิดีโอคอลไง
แต่เขาต้อง
แต่เขาต้องสับ
แต่แต่ถ้าดูว่าเขาจะถามมาได้
ดูถามเลยอ่ะเหรอได้
อืมได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแบบ เหมือนเหมือนกับเราต้องไปดูอะไรมากกว่านั้นอ่ะ มันต้อง
คือคือการดูดวงของอู่ที่เขาสอนนะทุกคน
คือเราไม่ได้เรียน
ที่ที่เขาฝันคืออู่เขาไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นแล้วค่าครูก็เลยแบบว่าไม่ได้ต้องมีอะไรก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่า คือท่านมาสอนนะเออเพิ่นมาสอนในฝัน
แต่เดี๋ยวจะลองดูแต่เดี๋ยวจะลองดูก่อนเพราะยังไม่เคยลอง
ยังยังไม่เคยลองดูแบบออนไลน์แบบเต็มสูตรอู่ยังไม่เคยดูลองดูออนไลน์แบบเต็มสูตรจีวรอย่าบัง
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ดูกันแบบ walk in เข้ามาแล้วก็
ใช่อ่ะอันนี้แคปนะครับแคปแล้วเนาะ ก็ยังไม่เคยดูแบบเต็มสูตรแต่ว่า ดูแบบเต็มสูตรส่วนใหญ่เป็นดูแบบ walk in แบบแบบเจอตัวต่อตัวพี่น้อง แบบเจอตัวต่อตัว แล้วบัดทีนี้น่ะ ถ้าเกิดว่าดูแบบวิดีโอคอลอ่ะคือที่ในฝันที่ ที่ท่านมาสอนอู่อ่ะไม่รู้ว่าท่านเป็นใครอะนะครับแต่เชื่อว่าเป็น อาจจะเป็นบริวารของปู่เวทนะครับมา เขาบอกว่า จะต้องสับไพ่ตามอายุ จะต้องสับไพ่ตามอายุ อายุสี่สิบสับสี่สิบครั้งอายุแปดสิบสับแปดสิบครั้งอายุห้าสิบเจ็ดสับแปดสิบเจ็ดครั้งอายุสามสิบสองสับสามสิบสองครั้ง
คือคือเราก็ไม่รู้แล้วเพราะเรายังไม่เคยลองแบบทำเองไง
เออคืออูตั้งแต่ตั้งแต่อูฝันมาเนี่ย
เพราะว่า
ตอนต้นเดือนธันวา
เขาทำเป๊ะหมดทุกอย่างตามเนี่ย
เออไม่เคยทำอะไรที่ไม่ตรงตามที่ที่เขาสอน
เขาสอน
เอา